เบื้องหลังของฉากประวัติศาสตร์ ใครคือผู้ชักใย เบื้องหลังทุกการตัดสินใจครั้งสำคัญ ใครคือผู้บงการ พวกเขาอยู่ทุกที่ เห็นทุกสิ่ง และควบคุมทุกอย่าง นี่คือเรื่องราวขององค์กรที่อาจกำลังครอบงำโลกในทุกมิติ สวัสดีครับทุกคน กลับมาพบกับผมอีกครั้งในช่อง The Unranked ครับ หลังจากที่เราพาไปสำรวจดวงจันทร์และเมืองใต้น้ำแล้ว วันนี้เราจะพาทุกคนมาเจาะลึกถึงหนึ่งในทฤษฎีสมคบคิดที่โด่งดังที่สุด และน่าขนลุกที่สุด นั่นก็คืออิลลูมินาติ องค์กรลับที่หลายคนเชื่อว่ากำลังควบคุมชะตาของโลกใบนี้อยู่ครับ คำว่าอิลลูมินาติแปลว่าผู้รู้แจ้งครับ และต้นกำเนิดจริงๆ ขององค์กรนี้ต้องย้อนกลับไปในศตวรรษที่ 18 ในยุโรปครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่แคว้นบาวาเรีย ประเทศเยอรมนี ในปี 1776 ครับ อดัม ไวท์ฮอปเป็นศาสตราจารย์ด้านกฎหมายศาสนจักร ได้ก่อตั้งกลุ่มลับขึ้นมา ชื่อว่า Order ของอิลลูมินาติ เป้าหมายของพวกเขาคือ การต่อต้านอำนาจของศาสนจักร และรัฐที่ถูกกดขี่ การส่งเสริมเสรีภาพทางความคิด สิทธิมนุษยชน การใช้เหตุผลในยุคที่เรียกว่า ยุคแห่งการรู้แจ้ง ฟังดูดีใช่ไหมครับ เหมือนเป็นกลุ่มปฏิรูปหัวก้าวหน้า แต่ด้วยความลับๆล่อๆ และเป้าหมายที่ดูเหมือนจะท้าทายอำนาจเดิม รัฐบาลบาวาเรียจึงประกาศให้กลุ่มนี้เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายในปี 1785 ครับ และดูเหมือนว่าอิลลูมินาติจะสลายไปในไม่ช้า แต่ในโลกของทฤษฎีสมคบคิด นั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นครับ เพราะนักทฤษฎีเชื่อว่าอิลลูมินาติไม่ได้หายไปไหน แต่พวกเขาแค่ลงใต้ดิน และเริ่มแผนการที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม นักทฤษฎีสมคบคิดเชื่อว่าอิลลูมินาติยังคงดำรงอยู่และเติบโตขึ้นเรื่อยๆครับ โดยแทรกซึมเข้าไปในทุกวงการของสังคม ไม่ว่าจะเป็นการเมือง เศรษฐกิจ สื่อบันเทิง หรือแม้แต่วงการศาสนา เป้าหมายของพวกเขาคือ การสร้างระเบียบโลกใหม่ ซึ่งเป็นระบอบการปกครองโลกเพียงหนึ่งเดียว ภายใต้การควบคุมของพวกเขา หลักฐานที่ถูกหยิบยกขึ้นมาอ้างบ่อยที่สุดคือสัญลักษณ์ครับ พีระมิดปลายเปิดและดวงตาที่มองเห็นทุกสิ่ง นี่คือสัญลักษณ์ที่โด่งดังที่สุด และถูกเชื่อมโยงกับอิลลูมินาติอย่างแยกไม่ออก เราเห็นมันได้บนธนบัตรดอลลาร์สหรัฐ ด้านหลังรูปพีระมิดที่ยังสร้างไม่เสร็จ และดวงตาที่ลอยอยู่เหนือยอด ซึ่งนักทฤษฎีเชื่อว่าคือสัญลักษณ์ของอิลลูมินาติที่ยังคงสร้างระเบียบโลกใหม่ และดวงตานั้นก็จับจ้องมองเราอยู่ตลอดเวลา สัญลักษณ์อื่นๆ เช่นนกฮูก คือสัญลักษณ์แห่งปัญญาและความรู้ หรือแม้กระทั่งการจัดวางมือบางท่าของบุคคลสำคัญ การควบคุมสื่อบันเทิง นักทฤษฎีเชื่อว่าอิลลูมินาติควบคุมอุตสาหกรรมเพลงและภาพยนตร์เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการล้างสมองผู้คน และเผยแพร่แนวคิดบางอย่างออกไปในหมู่มหาชน คุณจะพบศิลปินชื่อดังมากมายที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นสมาชิก หรือส่งสัญญาณลับของอิลลูมินาติผ่านมิวสิกวิดีโอ หรือสัญลักษณ์ต่างๆ ในคอนเสิร์ต ต่อมาคือเหตุการณ์ประวัติศาสตร์สำคัญ เหตุการณ์ระดับโลกหลายอย่างถูกเชื่อมโยงกับอิลลูมินาติ ไม่ว่าจะเป็นการปฏิวัติฝรั่งเศส การก่อตั้งธนาคารกลาง สงครามโลก นักทฤษฎีเชื่อว่านี่คือการชักใยเบื้องหลัง เพื่อให้ทุกอย่างเป็นไปตามแผนการใหญ่ของพวกเขาในการรวบรวมอำนาจครับ แน่นอนครับว่าการกล่าวอ้างเหล่านี้ ย่อมมีคำโต้แย้งจากฝ่ายที่เชื่อในหลักฐานทางประวัติศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ครับ พวกเขามองว่าการตีความสัญลักษณ์ที่ผิดพลาด สัญลักษณ์หลายอย่างที่ถูกเชื่อมโยงกับอิลลูมินาตินั้น มีที่มาที่ไปจากแหล่งอื่น เช่น ดวงตาที่มองเห็นทุกสิ่ง ก็เป็นสัญลักษณ์ทางศาสนาที่เก่าแก่ หรือสัญลักษณ์บนดอลลาร์สหรัฐ ก็เป็นส่วนหนึ่งของตราประทับของสหรัฐที่มีความหมายทางประวัติศาสตร์ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับอิลลูมินาติโดยตรง และการเชื่อมโยงสัญลักษณ์เหล่านี้เข้ากับอิลลูมินาติมักเกิดจากการล่าเข้าหามากกว่าหลักฐานที่แท้จริง การไม่มีหลักฐานที่เป็นรูปธรรม แม้จะมีข้อกล่าวอ้างมากมาย แต่ก็ไม่เคยมีหลักฐานที่จับต้องได้ หรือเอกสารที่หลุดรอดออกมาได้ ที่จะพิสูจน์การมีอยู่ของอิลลูมินาติในปัจจุบันได้เลย ทุกอย่างยังคงเป็นเพียงการคาดเดา และการเชื่อมโยงข้อมูลแบบจุดต่อจุดเท่านั้น ต่อมาคือปรากฏการณ์การคิดแบบเชื่อมโยง มนุษย์เราครับมีแนวโน้มที่จะมองเห็นรูปแบบและความเชื่อมโยงในสิ่งต่างๆ แม้ว่ามันจะเป็นเรื่องบังเอิญก็ตาม การเห็นอิลลูมินาติในทุกสิ่ง จึงอาจเป็นเพียงการที่สมองเราพยายามหาคำอธิบาย ให้กับเหตุการณ์ที่ซับซ้อนครับ หรือความไม่แน่นอนของโลกใบนี้ บางครั้งทฤษฎีสมคบคิดเหล่านี้ครับก็ถูกสร้างขึ้นมา เพื่ออธิบายเหตุการณ์ที่ไม่มีคำตอบง่ายๆ เพื่อโทษบุคคลหรือกลุ่มอำนาจบางอย่าง หรือแม้กระทั่งเพื่อสร้างความบันเทิงในโลกออนไลน์ ไม่ว่าอิลลูมินาติในปัจจุบันจะมีอยู่จริงหรือไม่ หรือเป็นเพียงตำนานที่ถูกสานต่อมาเรื่อยๆ สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือ ทฤษฎีนี้สะท้อนให้เห็นถึงความไม่ไว้วางใจในอำนาจ และความต้องการที่จะเข้าใจว่าใครคือผู้ควบคุมโลกจริงๆ มันอาจเป็นเรื่องที่น่ากลัวนะครับ ถ้ามีกลุ่มคนไม่กี่คน อยู่เบื้องหลังการบงการชะตากรรมของพวกเราทุกคน แต่ก็อาจจะเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นเช่นกันครับ ที่เราได้ใช้ความคิดและจินตนาการไปกับการตามรอยปริศนาที่ยิ่งใหญ่นี้ ไม่ว่าคุณจะเชื่อว่าอิลลูมินาติคือองค์กรลับที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก หรือนี่เป็นเพียงเรื่องเล่าในตำนานที่แต่งเติมโดยจินตนาการของมนุษย์ สิ่งสำคัญคือเราได้เปิดใจรับฟังข้อมูลหลายด้าน และพิจารณาด้วยวิจารณญาณของตัวเอง และคุณล่ะครับ คุณเชื่อในเรื่องราวของอิลลูมินาติมากน้อยแค่ไหน คุณเคยเจอสัญลักษณ์แปลกๆที่ทำให้คุณรู้สึกสงสัยบ้างไหม แสดงความคิดเห็นของคุณไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่อง The Unranked เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวแปลกๆ และทฤษฎีสมคบคิดอื่นๆ ที่จะทำให้คุณต้องคิดตาม สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ